สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตู้ใหม่นะครับ เทพหิน zhongli กับสีดาวตัวใหม่ yanfei นะครับโดย location ที่เปิดคือธนาคารของ ฟาทุยนะครับ North Bank เนาะ โดยเราจะเอา เป็น ทาคิเลียนนะครับมาเปิด ฮึบ ลุย ขอแค่ 40 พอนะครับ เพราะที่เหลือจะเก็บไปเปิดยูราเนาะ มีทั้งหมด 58,290 40 พอ จะเอาไปเปิดยูราลุย มาเลยไหม โอ้โห ยังไงก็ขอ yanfei แล้วกันสีดาว จบแล้ว อ๋อ ได้โนเอลมาอยู่ครับ อ่าฮะ ได้โนเอลกับดาบมาเนาะ ไม่แย่อะไร ฮึบ โอ้โห 20 โลนะครับ มันการันตีที่ 90 เนาะ ไปแล้ว 20 การันตี 5 ดาวที่ 90 ขอ yanfei เถอะตัวใหม่เนี่ย อย่าบอกว่าได้ลูกแก้วนะ อันเดียว Eye of Application เหรอ จริงด้วย ได้อย่างเดียวเลย Eye of Application 20 โลแล้ว ต่อไปโลที่ 30 ก็ยังไม่มานะครับ ขอ yanfei หน่อยเร็ว โอ้โห โนเอลแล้ว นี่มันตู้โนเอลหรือไงเนี่ย อะไร ติกจิโอ โอ้โห ธนูดีสกิลปะเนี่ย จริงด้วย ธนูดีสกิล ขอ yanfei สักตัวมา ทอง ไม่ทอง เอ้ย 40 หรือเปล่า 40 ตัวที่ 40 นะครับ ไม่คิดจะออกก่อนเลย นี่ yanfei มาแล้วตัวแรกครับ yanfei ตัวเดียวเรามี 40 ต่อไปโลที่ 50 โลที่ 50 ออกเลยเถอะ ไม่อยากให้เพชรน้อยกว่า 50,000 โอ้โห ไม่ออก ก็ yanfei แล้วกัน สวย ตีหนึ่ง ตีหนึ่งคือปลดกลุ่มดาวหนึ่งนะครับ มีตัวไหม ไม่มี 60 ต่อไปโลที่ 60 ลุย ออกเลยเถอะ ออกเลยทอง โอ้โห โอเอลอีกแล้ว โอ้โหต่อไปโลที่70นะครับ โอ้โหออกเถอะ70เนี่ย ทองเลยทองเลยอย่าม่วงทองเลย เอาม่วง ถ้าครั้งหน้าขอ zhongli นะไม่หลุดเลทนะงั้นนะอย่าหลุดเลทนะ โอ้อย่างเกลือเลยครับ yanfei มานิดเดียวอาวุธสีดาวมาเยอะเยอะ เนี่ยไออาร์เวนเนี่ย เอาไม่ได้คลิกดาบเลย ปกติมันจะมาที่80นะครับไม่ต้องถึงที่90ต่อไปที่9ต่อไป80เนาะขอมาเลยได้ไหม ขอ zhongli เลย zhongli อันนี้ยังไงก็ทองถ้าไม่ซวยอ่ะ เนี่ยทองละ zhongli เลยได้ไหม เฮ้ยตกใจ zhongli เลย โอ้โหจีน C2 อ่ะผมมีจีนอยู่แล้วอ่ะ โอ้โคตรเศร้า โอ้ เหี้ยจริงว่ะ อยากให้ zhongli C0 อ่ะขออีกสัก5,000เพชรถ้าไม่มาคือพอเลยแล้วกัน ไป zhongli มา 100% ครับ เพราะว่าเราหลุดเลทได้จีนไปแล้วรอบนี้เราจะได้ zhongli โอ้ใจสั่น รอบนี้ zhongli 100% ครับโชคดีโชคดีถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามาเร็วอย่างเงี้ยเราไล่จีน C2 ด้วยจีน C2 นี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ วิ่งเร็วตีเร็ว สวย เดี๋ยววิซิตมาเล่มหนึ่งด้วย ใจได้ครับ แต่ yanfei เราไม่ถึง C3 มาดิ yanfei มันต้อง C3 ได้ราชาหินมาแล้วนะครับ นี่
Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share?
C0 พอครับราชาหินกลุ่มดาวไม่จำเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่จำเป็นไม่มีตังค์ โอเค โอ้
Welcome to the Northland Bank.
ผมเหลือเท่าไหร่นะเพชร 43,800 โอเคครับ เหลือเยอะใช้ได้พอตัว สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเราจะมาเปิดอีกทีนึงคือตู้หน้านะครับตู้ยูล่าเนาะ ยูล่าตู้ยูล่าเอา ขอบคุณครับ